ตลาดผันผวนหนักเมื่อคืนนี้นะครับบิตคอยน์ร่วงหลุดนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย นะแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับมายืน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะทำให้มีเทรดเดอร์พอร์ตแตกนะครับรวมๆกันกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยนะรวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูนะครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย โอ เค เอ็กซ์ นะครับ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยเป็น Cryptocurrency Exchange นะครับที่ใหญ่อันดับสองของโลกเลยนะครับแล้วก็มี volume การเทรดในตลาดฟิวเจอร์นะครับที่เยอะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีฟังก์ชันในการเทรดการลงทุนอื่นๆให้เราด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตลาด spot นะครับทางฝั่ง เอ็น เอฟ ที นะครับหรือว่า โอ เค เอ็กซ์ Earn นะครับสำหรับเพื่อนที่อยากเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีครับผมก๊อฟลองทุนนะครับก่อนอื่นอยากขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราและตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับ Technical ทางด้าน Cryptocurrency เพิ่มเติมสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับแล้วตอนนี้นะครับเรามีกลุ่ม Open Chat นะครับในฝั่งของลองทุนนะครับแล้วก็ในฝั่งของกลุ่มความรู้อื่นนะครับที่เพื่อนสามารถเข้าไปจอยแล้วก็เข้าไปแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับ แล้วก่อนในเริ่มที่ข่าวแรกนะครับผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับเมื่อคืนนี้นะหลังจากที่มีการประกาศนะครับตัวเลข พี พี ไอ ออกมานะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยรูดลงไปเลยนะถ้าเราดูในภาพที่เล็กๆนะครับของฝั่ง บี ที ซี นะครับรูดลงไปหลุดนะ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย นะหลุดไปแล้วนะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาแบบเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มาแตะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับเมื่อวานเนี่ยมีเทรดเดอร์นะที่พอร์ตแตกกันไปเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูถึงตัวเลขกันนะครับคราวนี้ในภาพ day เป็นยังไงบ้างนะครับภาพ day เนี่ยมันมีสัญญาณของตัว volume นะที่ขึ้นมา peak เลยนะครับเพราะว่ามีการขายออกมาเยอะนะครับแล้วก็มีการซื้อกลับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดกลับตัวได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในภาพที่เป็นตัวแท่งเทียนเนี่ยมันยังไม่หลุดเลยไม่หลุดตัว low ก่อนหน้านะครับดังนั้นเนี่ยตัวกฎของ Dow Theory เนี่ยน่าจะยังมีการปรับตัวนะครับยก low ยก high ขึ้นต่อได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนเทรดใช่ไหมเราอาจจะมองการ stop loss ถ้ามันมีการปิดหลุดแถวๆนี้ นะครับตัวประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราทำการเทรดนะคราวนี้ ด้านบนเนี่ยมันจะมีแนวต้านนะครับแถวประมาณ สองหมื่นสี่ร้อย นะครับที่เคยขึ้นไปนะครับก็น่าจะเป็นการบีบนะกรอบแคบลงไปอีกนะซึ่งก่อนอันนี้ในตัวกรอบที่มันมีการ break ตัว trend line ตรงนี้ครับที่ยังไม่เบรกสักทีเนี่ยมีการชนมาหลายรอบแล้วเนี่ย ตอนนี้ต้องมารอดูนะว่ารอบนี้การดีดกลับขึ้นมาเนี่ยมันสามารถขึ้นไปยืนได้ไหมถ้าขึ้นไปยืนได้เนี่ยก็เป็นหนึ่งสัญญาณนะในการที่อาจจะกลับตัวได้สำหรับในฝั่งของ บี ที ซี นะครับคราวนี้ในฝั่งดาวโจนส์เนี่ยเมื่อวานค่อนข้าง happy เลยนะครับตัวเลขออกมาเนี่ย เปิดมาปุ๊บนะครับ มีการเปิด gap ลงไปเลย เปิด gap ลงไปที่ low เดิมของเขานะแถวประมาณ สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ ตอนเปิดลงไปเนี่ยลบประมาณ สี่ร้อย จุดนะ จากที่ผมดูนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปบวก แปดร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนะครับ ตอนนี้ในฝั่งของ NASDAQ เนี่ยมีสัญญาณการดีดทะลุลงไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของเอ่อเขาเรียกว่า bear trap นะครับ ก็คือหลอกที่จะปรับตัวลงนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมายืนเป็น bullish engulfing เลยนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งสัญญาณนะของการกลับตัวนะครับ ที่ค่อนข้างรุนแรงเลย ต้องรอดูหลังจากนี้ว่าจะสามารถขึ้นไปยืนบนตัวแนวต้านของเขาได้ไหมแถวประมาณ หนึ่งหนึ่งหก อ่ะนะครับ หนึ่งหนึ่งหก ก็เป็นจุดทดสอบอีกหนึ่งอันนะครับ ในฝั่งของ NASDAQ นะครับ ทองคำเมื่อวานเป็นไงทองคำเขา มีการวิ่งแบบ roller coaster กันนะทองคำอยู่เฉยๆนะครับ นิ่งๆ ไม่มีการปรับตัวอะไรก็มีแบบการสวิงเล็กน้อยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบตัวสามเหลี่ยมตรงนี้ได้อยู่นะครับ ก็วิ่งลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับทองคำอาจจะต้องรอเบรกทีนึงแล้วก็จะมีตัวแนวต้าน ที่เกิดสัญญาณ bull trap ตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นก็เป็นแนวต้านใหม่ของเขานะครับ คราวนี้ในฝั่ง อี ที เอช เป็นไง อี ที เอช นะครับ อี ที เอช มีการดีดกลับขึ้นมาเนาะยังยืนอยู่บนตัว low อยู่นะครับ low ก่อนหน้าอยู่นะครับ ก็ยังเป็นสัญญาณการ ยก low อยู่นะครับสำหรับตัว อี ที เอช นะฮะแล้วเรามองในตัว เอ บี ซี ตรงนี้อาจจะมีการปรับตัวลงมาแถวนี้ได้นะครับ อาจจะเป็นจุดที่น่าจะจบละ แล้วก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปเป็น up trend ได้ ต้องรอดูกันนะ ซึ่งตัวแนวต้านที่มันบีบลงมาเนี่ยก็ยังเป็นแนวต้านเดิมนะสำหรับในฝั่ง อี ที เอช นะครับ เหรียญอื่นเนี่ย เอ ดี เอ เนี่ยที่เขาบอกว่าเนี่ย new low ลงไปใช่ไหมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของการปรับตัวลงอยู่นะ แต่ก็มีไส้ให้เห็นนะครับ ในฝั่งของ Sand นะ Sand มีการ ดีดกลับขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลักษณะคล้ายๆเอาคอยตัวอื่นเลยนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว ดี เอ็กซ์ วาย นิดนึงนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ว่าตอนนี้ตัว ดอลลาร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีการถูกเทออกมานะ สำหรับตัวดอลลาร์นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินต่างๆเนี่ยก็ดีดกลับขึ้นมาหมดใช่ไหมเงินน่าจะ flow จากดอลลาร์เนี่ยกลับไปค่อนข้างเยอะ แต่คราวนี้มันยังยืนอยู่เลยนะครับ ยืนอยู่ที่ เหนือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ อยู่นะครับ ถ้าเกิดยังไม่หลุด หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยน่าจะยังไม่เป็นสัญญาณการปรับตัวลงได้นะครับ ก็ยังอยู่ในลักษณะของ up trend อยู่ แต่แค่มีการ corrective ปรับฐานนะครับ ในการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ก็จะมีกรอบของเขาเนี่ย หนึ่งหนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ด้านล่างนะครับ ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ คราวนี้เรามาอัปเดตในฝั่งของข่าวกันดีกว่านะฮะ ข่าวแรกเนี่ยก็คือในฝั่งน้ำมันนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว OPEC Plus นะ ที่เขาบอกว่าเขาจะทำการคัด ตัว supply นะครับในการผลิตน้ำมันออกมานะครับที่จะจับจ่ายไปทั่วโลกเลยนะครับซึ่งจะทำให้เกิดลักษณะของ recession หลังจากนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นแพงขึ้นถูกไหมก็จะดีดให้กับพวกต้นทุนต่างๆหรือว่าตัวเงินเฟ้อต่างๆนะครับที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งผลกับในฝั่งของ ซี พี ไอ ส่งผลในฝั่งของ พี พี ไอ ด้วยนะครับตัวเลขเมื่อคืนที่ออกมานะครับอันนี้ก็เป็นในฝั่ง OPEC Plus เนาะซึ่งจะมีนักวิเคราะห์บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดราคาน้ำมันเนี่ยมันมีการปรับตัวลงนะมันจะเป็นลักษณะของ recession ซึ่งมีการเถียงกันอยู่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย recession ที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นจากตัวราคาที่มีการปรับขึ้นมากกว่านะในมุมมองผมนะครับก็จะบีบให้ต้นทุนหลายๆอย่างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัวโมเดอร์นานะเมื่อวานนะครับในหุ้นของโมเดอร์นาเนี่ยมีการจัมป์นะมีการกระโดดขึ้นไปบวกประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะมีการจับมือกันนะครับกับบริษัท Merck and Co นะครับซึ่งตรงนี้เขาร่วมมือที่จะผลิตนะในฝั่งของตัววัคซีนนะครับที่จะต่อต้านในในฝั่งของมะเร็งนะครับก็เลยทำให้การร่วมมือกันครั้งนี้เป็นเป็นครั้งที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับครั้งหนึ่งก็เลยทำให้ตัวราคาดีดขึ้นไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับโมเดอร์นานะครับสำหรับคนที่เทรดต่างประเทศอยู่เนี่ยหุ้นต่างประเทศเมื่อวานน่าจะ happy กันนะแต่วันนี้บ้านเราน่าจะหยุดนะครับหยุดชดเชยนะครับก็ต้องรอวันจันทร์หน้านะก็อดทนนิดนึงนะครับถ้าเกิดตลาดวันนี้ดีดต่อขึ้นเนี่ยในฝั่งของเซ็ตบ้านเราในวันจันทร์น่าจะ happy กันได้นะครับคราวนี้มาดูตัวเลขนิดนึงของตัว Forex Factory เมื่อวานนะครับตัวเลขของตัว ซี พี ไอ นะครับ ซี พี ไอ ไม่ใช่ พี พี ไอ นะผมพูดผิด ซี พี ไอ นะครับเมื่อวานที่ออกมานะครับตัว year on year เนี่ยก็คือมันออกมาที่ แปดจุดสอง นะครับซึ่งเขาเนี่ย forecast นะครับที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับและครั้งก่อนที่ออกมาเนี่ยคือ แปดจุดสาม นะครับนั่นหมายความว่ามันมีการออกมาเหนือกว่าคาดการณ์นะครับไปประมาณจุดหนึ่งเนาะก็เลยทำให้ตัวตลาดเนี่ยค่อนข้างผันผวนเลยนะครับพอเริ่มต้นการออกมาเนี่ยตอนช่วงทุ่มครึ่งนะครับในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยดีดลงไป นะครับดีดลงไปลบประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ สี่จุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อวานที่เรามีการไลฟ์กันอยู่นะครับก็ไลฟ์พูดคุยกับเพื่อนนะดีดลงไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตลาดน่าจะตอบรับอีกแบบหนึ่งนะครับดาวโจนส์เนี่ยดีดกลับขึ้นมาก่อนค่อยๆดีดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสองร้อยจุดสามร้อยจุดนะครับแล้วก็เบรกขึ้นมาตอนนี้เป็นแปดร้อยจุดนะครับในฝั่งของ บี ซี ก็ขึ้นมาแตะแถวประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เลยนะครับตอนนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นผลพวงนะเอฟเฟกต์นะซึ่งตรงนี้มันทำให้อะไรทำให้มีเทรดเดอร์นะครับในฝั่งของคริปโตหรือว่าอาจจะเป็น future ในฝั่งหุ้นต่างประเทศนะพอร์ตแตกกันเยอะเลยนะครับแต่ตัวเลขในฝั่งคริปโตเนี่ยที่เรามาโชว์กันนะครับตอนนี้อัปเดต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะวันหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยนะครับที่เป็นเทรดเดอร์ถูก liquidate ถูกปิดสัญญาไปนะครับซึ่งตรงนี้รวบรวมมูลค่าความเสียหายนะกว่า สามร้อยเจ็ด ล้านเหรียญถ้าคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับโดยประมาณก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเอ่อซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่ถูก liquidate นะครับจะอยู่ในฝั่งของ โอ เค เอ็กซ์ นะในฝั่งของ บี ที ซี สัญญานะครับ คราวนี้ด้านล่างเนี่ยดูซิมัน peak ไหมนะครับ เมื่อวานมัน peak หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ตัวกราฟมันน่าจะยังไม่โชว์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย volume มันน่าจะ peak ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่า volume มันมีการหดมาหลายวันละนะครับ เดี๋ยวผมลอง refresh ให้เพื่อนดูนะ ว่า volume มัน peak ไหมอยากให้เห็นแท่งนะว่าเนี่ยครับแท่งมันขึ้นละ อันนี้คือแท่งการ peak เมื่อวานนะครับ เมื่อคืนที่ถูกระเบิดกัน ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นในฝั่งของ long นะครับ เพราะว่าคนเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะไม่มีการ drop หรือว่า dip ลงไปลึกขนาดนั้นนะครับ ก็เลยมีการเปิดสัญญาฝั่ง long กันเยอะนะครับ เลยทำให้คนที่เปิดฝั่ง long เนี่ยระเบิดกันเยอะเลย แล้วตอนนี้ พอดีดกลับขึ้นมาเนี่ยก็มีคน short ใช่ไหมฝั่ง short ก็ระเบิดต่ออีกนะครับ ก็ระเบิดกันค่อนข้างมันเลยนะครับ เมื่อวานนะฮะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ price ตัว บี ที ซี นิดนึงว่าตอนนี้มัน hit สาม week low นะครับ เนื่องจากตัวเลขของ CPI ที่มันออกมานะครับ ก็มีตัวเลขการถูกระเบิดเนี่ยที่จริงเยอะกว่านี้นะนะฮะ คราวนี้เรื่อง trigger นะครับที่มันลงมาคือภาพ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยที่ผมเปิดกราฟให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันดีดลงมาแล้วก็ตรงนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ พอดีดลงมาปุ๊บมีการเบรกกลับขึ้นไปเนี่ยก็ทำให้ เทรดเดอร์ไม่ว่าจะเป็นการ stop loss หรือว่า liquidate เนี่ยก็มีกันเยอะเลยนะครับ ซึ่งนี้เขาบอกว่าเทรดเดอร์มองว่า target ต่อไปที่จะมีการดีดกลับขึ้นไปที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้นะครับ ซึ่ง สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยถ้าเกิดเราไปดูนะมันน่าจะเป็นลักษณะของ ตัว แนวต้านหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนี่น่าจะอยู่แถวประมาณนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ น่าจะเป็น โซนแนวต้านของเขาอะนะครับที่มันน่าจะเป็นไปได้นะครับ คราวนี้ด้านล่างเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของ liquidate นะที่ผมมาโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับในตัวหน้าเว็บของตัว CoinGlass นะนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น order book นะของทางฝั่งของ Binance นะครับว่าเมื่อวานเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตอน liquidate เนี่ยรู้สึกว่าตัว Binance นะครับจะมีการแบบเหมือน error หรือว่าเออไปนิดนึงอ่ะแบบสักพักหนึ่งนะครับ คราวนี้ด้านล่างเนี่ยมี target ให้เพื่อนดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมติตัวราคามันมีการเบรกกลับไปที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลงต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาไม่แน่ใจเขาวิเคราะห์จากอะไร น่าจะวิเคราะห์จากตัว แนวรับ ที่มันมีการ test มาหลายครั้งแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยสองหมื่นหนึ่งพัน ตรงนี้นะครับก็จะมีเบรกขึ้นไปนิดนึงประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่านะครับก็จะเป็นแนวต้านเนาะที่สามารถดูกันต่อได้นะครับ คราวนี้ในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็ถูกเทลงมาเลยนะในภาพ หนึ่ง ชั่วโมงก็ทำ new low ไปแล้วนะครับเพราะเป็นเรื่องปกติอยู่ละเงินไหลจากดอลลาร์มาทรัพย์สินต่างๆทรัพย์สินเสี่ยงนะครับก็มีการเทขายออกมานะครับวันนี้ก็มา sharing ข่าวแล้วก็อัปเดตในฝั่งของเทคนิคให้กับเพื่อนดูด้วยนะครับหวังจะเป็นประโยชน์กันครับ และสู่ข่าวในวันนี้นะครับ ตัวเลขของ CPI เมื่อคืนนะครับที่ออกมา แปดจุดสอง เนี่ยทำให้ตลาดผันผวนค่อนข้างหนักเลยนะครับ มีคนถูก liquidate ไปประมาณ หมื่นสามพัน ล้านบาทเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนะกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับ แล้วก็ในฝั่ง OPEC Plus เนี่ยที่มีนโยบายที่จะลดการผลิตน้ำมันนะครับ อาจจะให้ตัวน้ำมันเนี่ยมีการดีดขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็อาจจะเกิด recession ได้นะครับ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ